สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อนี้ก็พาเบิ่งสะแพนกับครัวตำมักถั่วพี่น้องแต่มาบ่ทันตอนเพิ่นตำเลย มาถ่ายให้เบิ่งตอนนี้เลยเนาะตอนเพิ่นตักที่ถ้วย ตำมักถั่ว เพิ่นตำแล้วมันถีบร้อยมื้อนี้เมนูก็ มีส้มปลา หมกเขียด แจ่วพริกตำมักถั่วพี่น้องเมนูเช้า ปลาส้มก็ยังปิ้งอยู่เนาะ หรือว่ายังย่างอยู่ หกหกวังนั่งกินข้าวเฮือนครัวก็ได้ ช่วยน้อยหลายหลาย อันนี้ก็สิเป็นมะพริกที่ ปลูกอยู่บ้านไผ่อะไรเก็บมาตากใส่กระด้งสองกระด้งกระด้ง ทั้งเทิงทั้งหลุมบ่พอได้ขายดอกมันก็ตากไว้จังซี่แหละเนาะ พี่น้อง พอบ่ได้ซื้อก็เจ้า อันนี้มุกเขียด มุกเขียดก็เรือเมื่อคืนนี่ดอกมุกเขียดจะนา เอาไว้กินมื้ออื่นเช้าเอาไว้กินจนฮอดตอนเช้าเนาะพี่น้องแจกพริกก็ได้ <coughs> อันนี้ก็สิเป็น ตำมักถั่วสะเพนตำวังกินนี่แหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังล้างครกอยู่เดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง ปิ้งปลาก่อนเนาะพี่น้อง ปิ้งส้มปลา ปลาบ่ใหญ่ดอกปลาน้อยๆปลาทำสองนิ้วสองนิ้วนี่เฮ็ดส้มปลาน้อยหั้นนะ อันนี้เป็นเฮือนน้องพรเนาะมีบางคนเพิ่นก็บอกว่าให้รีวิวให้เบิ่งให้แหน่ รีวิวให้เบิ่งแหน่เห็นป่ะนี่เด้อเฮือนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เบิดเท่านี้เนาะงบปีนี้เบิดแล้ว ได้แต่ซำนี้ได้แต่เทโครงสร้างไว้ โครงหลังคาไว้ เฮือนนี่สิบห้าเสา กั้นห้องหนึ่ง ความความยาวนี่สิบสองเมตรกว่าเกือบสิบสามเมตรความกว้างนี่ เกือบ แปดเมตรเนาะเจ็ดเมตรกว่า บ่ ยังไม่ได้พดได้ปิ้งปลาก่อนก็เลยบ่ได้นะ ปิ้งสมปลาก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกัน <coughs> อันนาเฮา นี่เป็นเฮือนเพิ่น เขาเคยรีวิวไป เถื่อสองเถื่อเนาะมีบางคนเพิ่นก็ยังบ่เห็นเนาะเพิ่นก็เลยอยากเห็นแวบๆเพิ่นก็อยากให้รีวิวให้อีกเทื่อนึง อันนี้เป็นข้างเฮือนเพิ่นเนาะก็สิเป็นไร่นา ไร่นาของสาวแมงป่อ ต้นมะฮุ่ง ต้นมะฮุ่งคอยแต่หึงเลย หดน้ำเพิ่นมื้อนี้บ่ได้หดบ้ามือหดพี่น้อง ใส่ฝุ่นไปเรียบร้อยแล้วแหละนี่ฝุ่นขี้งัว ปลูกไว้กะหลายต้นเติบ ในข้างเฮือนเพิ่นนี่เพราะว่าบางทีมันสิเป็นเฮวหน่อยๆหนึ่งเพราะว่าขี้ดินบ่ทันได้แบบทันได้พอนะถ้าขี้ดินพอก็สิสะลงมาเต็มๆอยู่ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยออกไปไสพี่น้องอยู่แต่ในบ้านเข้าแต่ป่าเข้าแต่ดงเลย ต้นมะเขือ รดน้ำก็งามอยู่ได้ ต้นมะเขือ อันนี้ต้นมะรุม ปลูกเพิ่นไว้ อันนี้ก็ต้นผักอีหุ่มป่านี่หนึ่งกิน หนึ่งกินยอดหรือว่าใบอ่อนเพิ่นก็แซ่บมันดีเนาะต้นผักอีหุ่มป่า หรือว่าบางบ้านก็เอิ้นต้นเกล็ดแค นี่อยู่ใกล้ๆเฮือนเมื่อนั้นสุข่อยก็ลงมาหนึ่งก็แซ่บดีก็เจ้าขึ้นหลายคนแหละต้นนี่ค่ะ ขึ้นเอาลงมาหนึ่ง มันก็แซ่บมันมันดีเนาะกินกับป่นปลาหรือว่าป่นกบ ใส่ขี้ฝุ่นแต่ท่านในโฮสใส่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย คิดว่าพ้นสิตกลงมาก็บ่ตกขึ้นผ้าขึ้นพ้นลายมือเลย ก็บ่ตกนี่ต้นมะรุม ใหญ่แล้วได้ เยอะก็หมากเลย ปลูกง่ายต้นมะรุมนี่ ต้นมะฮุ่งค่อยใกล้สิดอกเลย ใกล้สิหมากแล้วนี่ ขี้ฝุ่นมาแต่เฮือนยายพู้นแหละ <coughs> เพราะว่าผูกงัวอยู่เฮือนยายเนาะทงไห่ทงนากะอันนี้บรรยากาศยามก็บ่เช้าปานใดเนาะเจ็ดแปดโมงแหละมันกะ บ่ค่อยมีแดดออกปานใดดอกแต่มันเอ้าพี่น้องแต่ละมื้อหลายมื้อมานี่อ้าวอ้าว ขี้ฝุ่น หลังจากที่รอเวลากินข้าวกับพาเบิ่ง ต้นมะฮุ่งปลูกไว้จังหน่อยก็หมากจังหน่อยก็ได้ตำแล้วเนาะ ต้นมะพร้าว <laughs> ห้องน้ำก็ห้องเดียวนี่แหละ เหลือต้นนี้ต้นหมักนนบ่ทันนี่ต่อยลงมา นี่ก็เป็น นี่เนาะเป็นว่าง่ายๆก็เป็นหัวเฮือนซัพพอร์ตนั่นแหละหัวเฮือนซัพพอร์ตที่ติดกับทงนาเนาะ แต่ว่าท่านได้แล้วซ้ำนี่แหละปีนี้ปีใหม่พุ่นแหละอีกปีต่อไปพุ่นแหละจังสิแล้ว มม มมมม โซดาฮะ โซดาฮะ ตายแล้วเนาะพี่น้อง เป็นซองมือเนาะฉีดยาซื้อยามาฉีดจังไดก็บ่เซาเหลือแต่มุมกับดีๆบัดนี้ แต่อีตนแบบว่า อ้วก มื้อน่ะยังออกไปนานเฮาดีๆก็มาตอนเช้าเหงาบ่กินข้าวให้กินจังไดก็บ่กิน ไปซื้อยามาฉีดให้ หมอเพิ่นก็บอกว่าบ่บ่แม่นหมอดอกคล้ายๆเพิ่นเป็นคนขายยาค่ะเด้เพราะลำไส้มันลำไส้มันบ่ค่อยดี ก็ เพิ่นจัดยาให้มาฉีด เฮาก็ซื้อมาฉีดฉีดไปสองเข็มก็ยังบ่ดีขึ้นเพราะว่าบ่กินข้าวเนาะ เพิ่นก็เลยมื้อเช้านี่ วานนี่นะเพิ่นแมบน้ำเบิดมืออุ้มขึ้นมาลงไปแมบอุ้มขึ้นมาลงไปแมบแมบน้ำอยู่หนองสา ตื่นมาตอนเช้า เอาไปนอนในเฮือน อยู่คันไดเฮือนแล่นมานอนข้างนอก ตื่นมาตอนเช้าก็ตายเลยพี่น้องเอ้ย ได้อีต้น ทรมานนะเพราะว่าอ้วกแล้วก็แบบคล้ายๆแบบ ฉี่ไหลตลอดฉี่ไหลเป็นเลือดเด้ ลำไส้อักเสบแฮงบัดสิเป็นเป็นสองมื้อตายเลย อันนี้ไข้เนี่ยฉีดยาดีขึ้นตัวนี้บัดฉี่บ่ได้ไหลบ่ได้อ้วกตัวนี้ค่ะ แต่เงาซื่อๆเดี๋ยวนี้ก็ไข้เนี่ยกินข้าวได้แล้ว อันนี้เป็นห่อส้มปลา กำลังสิสุกเลยแหละพี่น้อง ส้มปลาเป็นโต ก็เป็นตาอีต้นเพิ่นจะดอกโซดาน้อยโอ้ยเป็นตาหักได้ เวลาเราไปใส่ไปใส่เนาะเพิ่นมักแล่นนำแล้วก็ขึ้นรถนำมักแล่นเมื่อน่ะก็แล่นไปซื้อน้ำเพิ่นก็ไปนำ <coughs> มันก็อุ้มมันไปเพิ่นมักอ้อนเพิ่นมักไปนำดอก โซดา จากเดือนเนาะเขาเลี้ยงมาก็หลายเดือนเลย เขาเลี้ยงเพิ่นมาหลายเดือนแล้วโซดาบัดนี้พัด เสียแล้วพี่น้องเอ้ย ก็กินฮอดธรรมดาเนาะ เหลือแต่ดิดิ รอเวลากินข้าวรอเวลานะสุกกับพามาหาดีดีก่อนดีดีสุดที่รักสองแผ่น ดีดีนี่ใครแต่บ่ได้เป็นหยังเนาะ แต่อย่าให้เป็นเลยเป็นแล้วไปไวแท้ ดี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  ดีดี น่าหักลายน้องพี่น้องเมนูก็ได้ มกเขียดตำมะถั่วส้มปลา ตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าว
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สาวแพนค่ะเว้ยว่าพี่น้อง ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> ถ้าเวลาบุกินข้าวไปเข้าห้องน้ำ แซ่บบ่ค่ะ
เป็นน้ำ มันจะเด็ดออกหมดเนาะ
อืม
เติบหนึ่ง
เติบหนึ่งแสดงว่าบ่ปานใด <laughs> ไปกินก่อนเนาะสามคนพอเดียวน้องแพรวก็มา ถั่วนี่อ่อนอยู่บ่ถั่วนี่
อืม
อ่อนดีบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กูเป็นเห็ดถั่วป่ามิน จำกินเห็ดจำ เปื่อยเละๆนี่เลย
เปื่อยติ
เขาเผือก
น้องแพรวมากินยัง
ห้องครัว
ฮะ
ห้องครัว
มากินตำถั่ว หมกเขียดได้ซะ บ่มักปิ้งปิ้งปลาส้มได้ซะ
แล้วไป
ชาวแพนเพิ่นกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มันเลย มันเลย
เปื่อย
เอามันชมมันก็เปื่อยแล้ว
ก็ห่างแล้ว กินเบิร์ดนะ
เออสองห่อกินเบิดแล้ว
น้ำกิน
กินละลายแล้วแพ้วสิได้ใหญ่ไวๆกินมื้อใดกะ กินน้อยเดียวแซ่บบ่แซ่บก็น้อยเดียว คำหมากผลไม้ดอก เป็นโลเบิดบาทเดียวพี่น้องเอ้ย
คือขมเนาะลองดู
ลูกเขาก็ได้
ทำเอง
พวกเลย
พ่อไปเด็ก
ลายบ่จักของผม
เพิ่มบ่
ขมเพิ่นว่า ถั่วอ่อนแล้วจะขม เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำลังเพิ่น มันนี่สิไปทางใดเด้ บุป่าบ่เลยสิไปทางใด แซ่บบ่แพ้ว
แบบไร
แซ่บหลาย คันหัวกันบัดนี้มีพี่น้องว่าเอาใบเขียบตำใบเขียบตำก็แล้วพี่น้อง ไปเฮียนมีเฮาคือเก่า หัวจุ่มๆใช่กัน นางเฮียนเพิ่นนางเฮียนมีเฮาบัดนี้
นี่เต็กมันต่ำเลย
กินข้าวละลายหน้าสิใหญ่จ่อยกินข้าวน้อย กินมันย่อมมันย่ำไปแล้วกินข้าวบ่แซ่บ ฉีดยาวิตามินใส่
มันยืดห่างบ่จัก
มันกินข้าวท้องค
มันสูงขึ้น
ยืนห่างบ่ บ่ได้เข้ากล้องน้ำเด้อมันนี่พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียง ให้จะเพิ่นกินไปก่อนแล้วเนาะ
ข้าวเหนียว
เหนียวแล้วข้าวเย็น ข้าวเย็นน้อยเดียวนึงได
ำมันช่วยกินหมด
บ่บอกบอกขึ้นย่านแบบเพิ่นช่วยเพิ่นปิดปากไปเลยอายมันขึ้นแล้วมันนั่น นั่นอะไรมันก็เหนียวแล้ว ต้องรอให้อายมันออกไป
ไปใช้
ลุงไปเยี่ยกินน้
ไปกินน้ำกินข้าวแล้วก็กินน้ำกินข้าวแล้วก็กินน้ำ กินไว้แน่น้ำค่ะ
แซ่บได้เพิ่น
อืม เมื่อวานนี่ไปแก้เพื่องเอามาหิ้วป้าตอกกระป๋อมนำทาง กระป๋อมกากระโตสองแขนนี่
ทุนพร้อม
มักทุนบ่มี
คือเอาเด้อ
บ่เราหย่าแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็เรือ สาวแพนน้องแพรว พอกับทำไม โอเคเนาะพี่น้องค่ะก็จะขอจบคลิปเอาไว้ชำนี้เนาะมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จะขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
เฮ้ย
ว้าวสาวแพรว